ขณะนี้เวลา บ่ายโมงห้าสิบเอ็ดนาทีนะ ที่ไหนนะ ทุ่งหญ้าเมืองหนาว เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศกันหลังจากที่เดินในป่ากันเมื่อกี้ เราสัมภาษณ์ผู้ร่วมเดินทางเรากันดีกว่า อ่ะ เริ่มต้นจากนี่เลย ผู้อาวุโสที่สุด
ก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับ เราออกเดินกันในป่าดงดิบดิบชื้นเลยเนี่ย
ครับผม
แล้วอยู่ดีออกมาก็คนละอารมณ์
ครับผม
พอถึงจุดนี้ปุ๊บเป็นทุ่งหญ้าอยู่เดียว
อ่า นี่ครับดูป้ายทุ่งหญ้าเมืองหนาวครับ
แวดล้อมด้วยเมฆและหมอก
อ่าเราด้วยเมฆและหมอกครับ เอาเราสัมภาษณ์ผู้ร่วมเดินทางอีกคนหนึ่งครับผม น้องยี่ น้องยี่ เป็นอย่างไรครับที่นี่
สุดยอดมาก
สุดยอดนะครับผม
สุดยอดเลย
สุดยอดมาถึงยอดแล้วครับผม อ้าวต่อไป อ่าอ่าน้องยุ่นก่อนเลย นี่เขาถ่ายรูปอยู่อายุ่นว่าไงครับ
ฮะ ผมมีความคิดเห็นเดียวกับพี่แต้ว
อ้าวโอเคอาแต้วว่าไงครับ
<laughs> ดีค่ะ
ขอบคุณครับ เอาพี่พี่สละว่าอย่างไรครับ ที่นี่ กูเบื่อแล้ว
ใครไม่มา มาซะ
จริงครับ อ่ะน้องก้างคิดว่ายังไงครับ ที่นี่ครับ
เอ่อคือว่าผมพาพี่ๆทุกคนมาก็สนุกมากเลยครับ
ครับผม ครับผม
ผมดีใจมากเลยครับ
ดีใจมากครับ ที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ ช่วยอธิบายรายละเอียดให้พี่ฟังหน่อยอีกทีได้ไหมเอ่ย
เอ่อก็คือว่าก็คือว่านะครับ
ครับผม
บนทุ่งหญ้าบนภูเขานี่ครับ จากระดับน้ำทะเลประมาณ สองถึงสี่พัน เมตรเนี่ยถึงจะมีนะครับ
ครับผม อ่า ต่อเลย มีอะไรอีกไหมรายละเอียด สองถึงสี่พันเมตรถึงจะมี
ครับ
คือมันน่ากลัวมากเลย
ก็คือว่าครับตอนนี้นะครับข้างล่างนี่จะมีหินเกรนิตครับ คือว่ามันเกิดต้นไม้ใหญ่ไม่ได้ครับ
ครับผม
ก็คือว่าถ้าเข้าใจก็หาสังเกตทำต้นนี้ก็ล้มไป คือว่ามัน
อ๋อ
ตายครับ
ไทยร่วมไทยโมไทยโม
โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวให้ช่วยถ่ายรวมหน่อย อ่า
ครับ